อ๋อเดี๋ยว
พี่แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ พี่ป๊อปนะคะ Resident Skin ชั้นปีที่สอง
สวัสดีครับพี่เต้ย Resident สี่นะครับ
ค่ะ พี่เฟิร์น Resident สี่นะคะ
จากการเรียน Resident มาพี่ๆประทับใจอะไรในตจวิทยา SirirajDerm คะ
ค่ะ การเรียนการสอนค่ะอัดแน่นมากนะคะ มีทั้งการ grand round conference แล้วก็ topic review นะคะ
อาจารย์ที่นี่ใจดีมากค่ะ แล้วก็ประทับใจเรื่องของ histopathology นะคะ มีการตัดชิ้นเนื้อแล้วก็อ่านชิ้นเนื้อของคนไข้โดยที่มีอาจารย์มาช่วยดูแล้วก็ clinical correlate ค่ะ
ที่นี่มีเคสหลากหลายนะครับทั้ง โอ พี ดี ไอ พี ดี นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยให้คำปรึกษาและแนะนำตลอดนะครับแล้วก็ได้ทำงานวิจัยที่ นำมาช่วยเหลือผู้ป่วยได้
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ Journal Club นะคะ เรียกว่าอัดแน่นทางวิชาการแล้วก็วิจัยเลยค่ะ
ตจวิทยา SirirajDerm มีสาขาวิชาอะไรบ้างคะ
ที่นี่มีสาขาวิชาหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยา สาขาวิชาโรคผิวหนังเกี่ยวกับแสง แล้วก็สาขาวิชาตจพยาธิวิทยาค่ะ
สาขาวิชาโรคเชื้อราผิวหนังนะครับสาขาวิชาตจะอาชีวเวชศาสตร์และผื่นแพ้สัมผัส และสาขาวิชาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี ครับ
ค่ะก็จะมีสาขาวิชาตจศัลยศาสตร์นะคะ สาขาวิชาโรคเส้นผมและการผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผม แล้วก็สาขาวิชาชีววิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ได้เรียนหัตถการอะไรเยอะไหมคะ
ค่ะก็ได้เรียนเยอะเลยนะคะ มีห้องทรีทเมนต์นะคะ ให้เราได้ทำหัตถการเยอะมากนะคะ เช่นการทำ skin biopsy ค่ะ แล้วก็การทำ injection ต่างๆค่ะ
ที่นี่มีเวิร์กช็อปมากมายนะครับได้แก่ Cadaver Workshop นะครับ Sclerotherapy และอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ก็จะมีการสอน foot lab เพื่อให้เรามั่นใจในการทำ biopsy มากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีดูกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูเชื้อราค่ะ
อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังสนใจตจวิทยา SirirajDerm คะ
ปีนี้นะคะก็มี Open House เป็นปีแรกเลยนะคะ ก็เชิญชวนน้องๆนะคะ มารู้จักครอบครัว SirirajDerm ตจวิทยา SirirajDerm มากขึ้น
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ
งานนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆทุกคนที่อยากเป็นแพทย์ผิวหนังนะครับ
ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook SirirajDerm นะคะ
ขอเชิญน้องๆทุกคนมากันเยอะๆนะครับ
นะคะ มามา